ผัดกระเพรา หอมหอม อ้าวกะเพราใส่อ้าวหกจนได้ ใส่กะเพราใส่
หมดนะ
เออ หมดเลย หยิบออก หยิบเอา จับเอา โอเค โอเค เอาตะกร้าไปไว้ <coughs> อากายหา หาถ้วยมาใส่ลูก
เออ
<coughs> เอาถ้วย มันของมันร้อนเอาใส่พลาสติกมันไม่ค่อยดีนะ เซรามิกมีหรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ
เออ ช่างมันได้ พอ อ่า <coughs> ปิดลูก
มีอะไร
ปิด <coughs> ปิดไฟ